มาเมื่อนี้ศิาพาไปเห็ดน่อไม้สดไอ้เข้ามันลายเจ้ว่าลายก็คือสิโบเมนแต่ว่ามันก็พอกินอยู่ดอกแกงอ,อ้อมก็ได้เห็ดมาเบลล่าในี้สิมาพาเห็ดน่อไม้สดอีกจักข้าวก่อนอื่นมดเราต้องมาห่านมันก่อนหน่อไม้มล่องบานเฮานี่ก็ยังลายเติบจะได้ เบิ่งก้อนน่ะเบิ่งก้อนนี่หาเลาะหลายๆก่อก็สิได้ไล่เติบเสียงกอบลูกจุ้งลานลงมาหักเอาักเอาเด็กๆักเอาเาก่อน้อยแล้วเฮาก็มาเอาก่อใหญ่อีกคือเอาคือเอาไผถือได้ซําใดก็ถือแม่สิปอกเองเพิงปอกเพิงสับเพิงย่ําปอกนี่ก็เพื่อสิแล้ด้นี่คั่นว่าเว้าเรื่องนอมเนาะมื้อจ้ะเนาะมันมีหลายเมนูไดเนาะว่าเมนูที่ต้องติดบานไว้นี่ก็คือนอมสมนี่ะไปนี่ก็แม่นผู้นึงมากินนอมสม แต่บัวไว้เนาะบัวไว้นังกระเพาะไว้เนว่ได้กับกินคือเก่าเนาะ <c oughs> ดำหมักเบิงเบิงเบิงสะพับก่อนท่านได้อาบน,น้ำอาบน้ำได้นู่นนุ่มไมนี่ก็เพื่อสิได้เห็ดตัวหนึ่งกับฮึ่มอยู่ไดวันนี้ก็โอกาสด,ดีวางจักหน่อยมือนได้ขอบอาว่างแล้ว <c oughs> ปอกแล้วแล้วห้าก็เอามาล้างมนี่ล้างล้างล้างให้สะอาดแล้วได้คุณลุงคุนนะเพิ่นปอกแล้วเพินพ่นมใบหลางดหยานมันบดเป็นหยานมันเน่าเพิ่นว่าแต่ว่าค่อยว่ามันบ่เน่าดอกมันก็สูงอยู่ไดเพิ่นเหลือเอาหน่อไม้นก็ าหาเนาคนตะกีตะกรอนเออบัวตะกีตะกรอนแล้วตะคอยยังน่อยนี่ละเพื่อสิได้นำใไม่ส่งพุ่นออกทงออกให้พลนไปห้าอยู่หนอออกปูหรือปลาผลเอากระสอบไปใส่เป็นกระสอบกระสอบเพื่อสิไดมาอาก็หมุนก็ไผเพื่อสิไดคันว่าไดมาแล้วก็ยังต้องมักแบกกลับมาเหื่ออีกมันเป็นสิไกไดหันเด็นยนี้ได้ได้ละยากเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันกบบระบาดยากแล้วนอหม่เขาปลูกเองลายอยู่ทั้งได้แถวได้ก็มี อยากได้น้อยอยากได้ใหญ่อยากได้ไหาดลายอยากได้บ่หลายเลือกเอาได้มาแล้วก็มาปอกมาสับมายำเพื่อสิได้เป็นหน่อไม้สมยำแล้วยังบ่แล้วได้ต้องได้แช่เกลือค้างไว้อีกคืนนึงอันนี้ก็ว่าหน่อไม้ส้มสูตรภัยสุดมันเด้อสูตรข่อยเป็นแนวนี้สูตรเฮือนภัยเป็นแนวใด๋คอมเมนต์บอกกันเ,นเด้อนีเฮ็ดบ่ยากอยู่เฮือนข่อยนี่เฮ็ดง่ายๆแ่เกลือไว้มื้ออืน่นม,มาเาก็คั่นเนาะเฮาสิคั่นให้เบิ่ง ขัดแล,าลาา้วล่ะกะใส่กระปุกไว้ใส่กระปุกแล้วอย่าลืมอันนี้สําคัญนามเขามาเงืนคอายนี่ใส่นามเขามาใส่ต้มถวมเลยได้คมมันใส่บวถ่วมมันสีดําใส่นามเข้ามานี่ขาวงามบบมีวาโบเป็นอีกสมไว้อันสูตรนี้สําหรับคนกินไว้เด้อยว้วันก็นได้กินหลหรือว่าซองวันขันมันไว้ขันมันบ่เข้มนนะ สู่เรื่องคอยนี่้ากินง่ายเห็ดกินง่ายเห็ดเปมี่ง,ง่ายเก็บไว้ได้โดนอีกเป็นปีสองปีนี่ได้โบนมีดำโบมีดำจักติเลย